เด็กเอ๋ยเด็กน่ารัก รู้จักรักและเชื่อฟัง พ่อแม่ครูสอนสั่ง เด็กทำตาม ไม่งอแง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูแอน ครูแอนนะคะ มีกิจกรรมเกมการศึกษาสนุกๆจะมาให้เด็กๆทำ แต่ก่อนที่เด็กๆจะทำนะคะ เราจะต้องมารู้จักกับอุปกรณ์กันเสียก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ ก็คือ ใบกิจกรรมนะคะของเด็กๆ จะมีทั้งใบกิจกรรมของเด็กของอนุบาลสองและเด็กๆอนุบาลสามนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่สองก็คือสีไม้นะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่สามก็คือกรรไกรนะคะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เราก็มาดูใบกิจกรรม คุณครูขอแนะนำใบกิจกรรมเกมการศึกษาของเด็กๆอนุบาลสองก่อนนะคะ ใบกิจกรรมเกมการศึกษาของเด็กๆชั้นอนุบาลสองนะคะ ก็จะมีรูปภาพด้วยกันอยู่ทั้งหมดสี่ภาพนะคะ เด็กๆมาสังเกตภาพแรกของคุณครูเลยนะคะ ภาพแรกก็จะเป็นภาพคุณครูกำลังสอนเด็กนักเรียนอ่านนิทานให้เด็กๆฟังนะคะ ใบกิจกรรมที่มีรูปภาพรูปที่สองเป็นภาพเด็กๆที่กำลังตื่นนอนตอนเช้านะคะ ส่วนภาพที่สามในใบกิจกรรมนะคะ เป็นภาพเด็กๆกำลังแต่งตัวชุดนักเรียน แสดงว่ากำลังจะต้องแต่งตัวมาโรงเรียนแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ภาพที่สี่เป็นภาพเด็กกำลังทำอะไรคะ กำลังล้างหน้าแปรงฟันนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูใบกิจกรรมเกมการศึกษาของที่อนุบาลสามกันบ้าง อ่า ใบกิจกรรมเกมการศึกษาของที่อนุบาลสามนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่หกภาพนะคะ แต่ว่าจะมีภาพแตกต่างจากน้องอนุบาลสองขึ้นมาก็คือ ภาพเด็กๆกำลังเข้าแถวอยู่ที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ภาพคุณแม่กำลังเล่านิทานให้เด็กๆฟังอยู่ที่บ้านนะคะ ทีนี้เกมการศึกษาของคุณครูเราจะทำกันอย่างไรดี เรามาฟังคำชี้แจงของเกมการศึกษากันนะคะ เกมการศึกษาของเราก็คือ ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ภาพทุกภาพเลยเด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามเลย แล้วพอระบายสีเสร็จแล้วเราก็นำภาพเนี่ยไปตัดตามกรอบรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วเราเราก็นำภาพที่เราตัดได้เนี่ยไปเล่นเกมเรียงลำดับภาพเหตุการณ์ก่อนหลังนะคะ อ่าเด็กๆมาดูวิธีการนะคะ อันดับแรกที่เราจะต้องทำก็คือระบายสีภาพให้สวยงาม เมื่อเด็กๆระบายสีภาพสวยงามแล้วนะคะ เด็กๆก็ ตัดนะคะ เวลาใช้กรรไกรเด็กๆต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ระวังนิ้วมือของเขาเด็กๆค่อยๆตัดตามภาพเลยนะคะ เมื่อเด็กๆตัดตามภาพที่คุณครูเปิดให้ดูแล้วนะ จะได้มาแบบนี้นะ อ่า เด็กๆทุกคนเมื่อตัดครบแล้วนะคะ เราก็จะนำภาพที่เราตัดแล้วทั้งหมดนะคะ ของน้องอนุบาลสามจะของที่อนุบาลสามจะมีทั้งหมดหกภาพ แต่น้องอนุบาลสองจะมีด้วยกันทั้งหมดแค่สี่ภาพนะคะ เราก็มาเล่นเกมเรียงลำดับภาพเหตุการณ์ก่อนหลังเลย เด็กๆสังเกตทีละภาพ เอ๊ะ ตอนเช้า ตั้งแต่เช้าเลยก่อนเราจะมาโรงเรียนเนี่ย เราทำอะไรเป็นอันดับแรกนะ โอ้ เก่งมาก เราจะต้องตื่นนอนใช่ไหมคะ ตื่นนอนตอนเช้า เพราะฉะนั้นเด็กๆก็นำภาพที่เด็กๆดูว่าเป็นภาพตื่นนอนเนี่ยเรียง เป็นภาพแรกเลย อ่า ต่อไปพอเราตื่นนอนตอนเช้าแล้ว เราทำอะไรอีกนะ อ่า เด็กๆเก่งกันคุณครูรู้ เด็กๆเรียงเลยค่ะ เรียงตามลำดับภาพ พอตื่นนอนแล้วเราทำอะไร อ่า แล้วเราก็ทำอะไรเรียงต่อไปเรื่อยๆแบบนี้เลย เมื่อเล่นเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตรวจทานความถูกต้องนะคะ และเด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพกิจกรรม ถ่ายคลิปตอนที่เด็กๆทำนะคะ ส่งมาให้คุณครูประจำชั้นได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เอาไว้เจอกันกับครูแอนโอกาสหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ